กลับมาพบกับเราสองคนวันนี้สองคนนะครับ คนที่สามป่วยไว้นิดนึงอ่ากับผมเดีย
ค่ะ
ideatrade ครับไม่ใช่
สวัสดีค่ะอุ้ยค่ะวันนี้นะคะก็พบกับเราอีกแล้วนะคะในในรายการรู้แบบนี้รวยไปนานแล้วค่ะวันนี้พี่เดียจะมีเทคนิคดีๆอีกแล้วมาแชร์ให้พวกเราฟังนะคะ
อยากให้ตรงกับชื่อรายการ รู้อย่างนี้รวยไปนานแล้ว ที่ไม่ออกนอกกรอบเลย เราจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนไม่เกี่ยวอะไรเลย มันก็เป็นแบบ
อืม
รู้อย่างเงี้ยรวยไปนานแล้ว อืม
ใช่
ตอนนี้เราจะมีรับโจทย์จากรับหัวข้อจากน้องวิมาที่ชื่อว่า สูตรลับความรวยที่ไม่มีใครสอน
ค่ะ
อ้าวงั้นเราก็ไม่ต้องสอนแล้วดิ
นี่ก็ไม่ต้องสอนเพราะว่าไม่รู้ไม่ไม่มีไม่มีคนสอนเรา
อ่าไม่มีคนสอน ข้อที่หนึ่งระหว่างคนรวยกับคนยังไม่รวย
อือฮึ
เขาอยากถ้าเกิดอยากจะรวยขึ้นเนี่ย มันมีอยู่สองทาง คือเพิ่มรายได้ กับลดรายจ่าย
ใช่
อ่ะ ถ้าเกิดน้องอุ้ยน้องอุ้ยเลือกน้องอุ้ยจะเลือกทางไหน
ถ้าให้เลือกก็เลือกที่จะเพิ่มดีกว่า
อืม เพราะว่ามันน่าจะดีเนาะการที่ลดรายจ่ายคือ ไม่ว่าจะลดค่าช้อปปิ้งลดค่ากิน ลดค่าเที่ยว ลดทุกค่า มันไม่ค่อยมีความสุข
ใช่
แต่ถ้าเกิดเราไปในอีก way นึงที่เราบอกว่าเพิ่มรายได้ อ่ะแล้วเราก็แบบพอเรามีเพิ่มรายได้เราก็แบบมีความสุขในการ
ก็น่าจะดี
spend เงินในการแบบเฮ้ยจ่ายเงินแบบเอาไปซื้อนู่นเอาไปช้อปปิ้งเอาไปเที่ยวต่างประเทศเอาไปบิน บี ซี อย่างนี้
อืม
อืม ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนรวยข้อแรกเลย ถ้าเกิดเราจะรวยต้องเพิ่มรายได้ อืม
แต่ละคนอาจจะบอกว่าเพิ่มรายได้มันยากหรือเปล่าคะพี่เดีย
เพิ่มรายได้เนี่ยมีหลายช่องทาง ยิ่งในทุกวันเนี้ย พี่บอกเลยว่าการเพิ่มรายได้เป็นสิ่งที่ไม่ยาก อืม เช่น บางคนมีมอไซค์เลิกงานก็ขับ Grab ได้เป็นไรเดอร์ได้ขับ Bolt แอปทุกแอปได้ อืม
หรือว่าเป็นแบบช็อปขายในออนไลน์ก็ได้ไหมคะ
สอง ถูกอ่ะแบบเฮ้ย เออเดี๋ยวนี้มันมีทั้งแบบขายเรียกว่าอะไรนะ เออเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น เค โอ แอล
อ๋อเค
เป็นไลฟ์ใน
โอ แอล
TikTok อือฮึ
อืม
อะไรเงี้ย พวกเนี้ยได้ ก็คือเพิ่มรายได้ก่อน อือฮึมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหาวิธีต่อยอด แต่มาข้อที่หนึ่งก่อน ถ้าใครอยากจะรวย อ่ะข้อแรกเลย
อืม
เพิ่มรายได้ อืม ข้อสอง หลังจากที่เพิ่มรายได้แล้ว น้องอุ้ยคิดว่าต้องทำอะไรต่อ
อืมพอเรามีแบบเงินมากขึ้นก็อาจจะต้องเอาไปเก็บออมไหมคะออมหรือว่าไปซื้อทองอะไรแบบอย่างนั้น
โอเค ข้อสองก่อน แบ่งเงินก่อน
อืม
เอาเงินทั้งหมดมาแบ่งก่อน เพราะว่าเราเพิ่มรายได้แล้ว เราการเพิ่มรายได้มีหลายช่องทางมากคุณเนี่ยที่บอกเลยว่าเยอะแยะนะครับ น้องอุ้ยอย่างที่น้องอุ้ยจะทำอาหารเก่ง ทำเป็นออนไลน์ก็ได้ เปิดร้านอาหารอยู่เงี้ย อ่ะ อาจจะขายออนไลน์เพิ่ม อ่ะ สมมติที่มีโจทย์ว่า น้องอุ้ยทำร้านอาหารอยากจะเพิ่มรายได้เนี่ย ต้องทำยังไง อ่ะ หนึ่งก็ทำออนไลน์ สองคือทำเมนูที่เป็น value added เพิ่มขึ้น
อืม
อือฮึ หรือทำเป็นเมนูเฉพาะทาง อือฮึ อะไรเงี้ย ก็ได้
ใช่
นะครับ หรือบางคนแบบ เฮ้ย เสาร์อาทิตย์อยู่บ้าน เปิดร้านอาหาร เปิดร้านขายอาหารที่บ้าน เปิดผ่าน
นะก็ได้
เอ่อ Grab Food อะไรออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ได้ อืม เห็นไหมครับ มี มีหลายช่องทางการเพิ่มแล้ว แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเพิ่มรายได้อย่างเดียว แล้วเราจัดสรรเงินไม่เป็น มันก็ไม่รวย
มันก็หมดได้เหมือนกัน
มันก็เลยมาเป็นข้อที่สองที่บอกว่า แบ่งเงิน
คราวนี้เราจะแบ่งแบ่งสัดส่วนยังไงดีคะพี่เดียให้แบบเออมันจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีพอใช้นะ
อ่า โอเค อ่า การแบ่งเงินน้องอุ้ยคิดว่าเราควรต้องแบ่งเป็นกี่ส่วน มี อ่ะ น้องอุ้ยลองคิดว่า เฮ้ย แคตตากรีของเงินเนี่ย ควรมีอะไรบ้าง หรือควรการเก็บเงินควรมีอะไรบ้าง
อืมก็คง
อ่ะ อันแรก อันดับแรกเลย อันดับแรกคือ ใช้ ต้อง ต้องมีแน่นอนใช้ถูกไหม
ใช่มีรายจ่ายที่เราต้องใช้
อ่า รายจ่าย ค่าน้ำ ค่าไฟ ช้อปปิ้ง อยู่ในใช้
ค่าท่องเที่ยว
อืม อยู่ในใช้ อ่ะ อันที่สอง
อืม
น้องคิดว่าเป็นอะไร
อืมเป็นเงินเก็บสำรองไหมเอาไว้สำรองแบบเวลาแบบฉุกเฉินแล้วต้องเอามาใช้อ่ะ
โอเค ก็จริงๆถูกนะ ก็คือเงินเก็บสำรองด้วย หรืออยู่ในส่วนของลงทุนด้วย อืม อยู่ในเนี้ย อยู่ในข้อสอง ใช้เก็บ อ่า เก็บด้วย ใช้ลงทุนด้วย ใช้ อ่า
สำรอง
ไว้ยามฉุกเฉินด้วย ไว้ตอนป่วยด้วย อ่ะ อยู่ในข้อสองเป็นสำรอง ข้อสาม ข้อสาม
อืมเอาไว้ทำอะไรอีก
อ่า ข้อสาม มีอะไรอีกที่ยังแบบ เฮ้ย ใช้แล้ว เก็บออมแล้ว มีอีกไหม พี่ใบ้ให้มีจริงๆมีทั้งหมดสี่ข้อ
ลงทุน
ลงทุนอยู่ข้อสอง
อ๋อลงทุนอยู่ข้อสองอยู่ในเก็บออม
ใช่
อ๋อน่าจะที่พี่เดียเคยแนะนำไว้แน่เลยก็คือให้เราเอาไปแบบเหมือนไปเรียนรู้ต่อยอดแบบพัฒนาความรู้ของเรา
เก่ง อ่ะ ข้อสาม คือเป็นเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
อา ก็คือแบบ เฮ้ย เพราะว่าถามว่าทำไมมันไม่อยู่กับ หนึ่ง กับ สอง อะ คือบางทีถ้าเกิดเราไป ไม่ ไม่ ไม่แยกไว้ บางทีเราอยากจะ ไม่เอาอะ เฮ้ย ไม่อยากเรียนเลย แบบเก็บเสียตังค์ แบบ เฮ้ย เราแบ่งเงินไว้เรียน ถูกไหม
อา
เอาไว้ไป เทกคอร์ส อื่น ๆ เพิ่ม ไป take คอร์สทำอาหาร ไป take คอร์สออกกำลังกาย เพราะเงินส่วนเนี้ยเราเก็บไว้ใช้เพื่อการศึกษาอยู่แล้ว
อืม อา
อา เห็นไหม ไปเรียนอย่างแบบ เฮ้ย ไปเรียนปลูกผัก อา เหมือนโอ้กับจูเนี่ยปลูกผักเพราะรักแม่ อย่างงี้ก็ได้
อืม
อืม อืม หรือทำแบบอื่น ๆ อย่างงี้ก็มา ขึ้นมาก็ได้
แล้วข้อที่ สี่ อะคะ
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายเลย
เอาไว้เกษียณเหรอ?
อุ๊ย อยู่ในข้อ สอง
อ๋อ มันก็เหมือนจะหมดแล้วนะ เอาไว้อืม
อา
เป็นค่ารักษาพยาบาลหรือเปล่า?
อยู่ในข้อ สอง ตะกี้ฉุกเฉินไงฉุกเฉิน
อยู่ในข้อสองเหมือนกัน อ๋อ มี ถ้าเป็นพี่เดียข้อ สี่ นี่น่าจะเป็นอะไรคะ?
ไม่ ช อา จริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ย เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันคืออะไรด้วย อันนี้ไม่ได้มาจากพี่เองนะ
อืมน่าสนใจ
ไม่ได้มาจากพี่เอง พี่ไม่ได้คิดเองตอนนี้
ค่ะ
ข้อ สี่ คือเอาไว้เผื่อแผ่แบ่งปัน
อ๋อ
ทำบุญ ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ
โอ้โฮ ข้อนี้ดีงามมากเลยค่ะ
อืม รู้ไหมว่าทั้ง สี่ ข้อเนี้ย ไม่สามารถแตกเป็นข้อ ห้า ได้แล้ว
มันก็น่าจะแบบครบแบบองค์ประกอบแล้ว
ครบมาก ครบมาก ถามว่า เฮ้ย ทำไมทำบุญไม่เก็บไว้ใช้ ไม่อยู่ในส่วนของใช้ ทำไมไม่เหลือ สอง ข้อใหญ่ ๆ ที่แบบว่าใช้กับเก็บ เพราะบางครั้งอะ
อืม
เวลาเราจะเอาไปทำบุญ เราจะแบบรู้สึกแบบ โอ๊ยเสียดายจังเลย
เสียดายหรือเปล่า?
อืมแบบ
อืม อุตส่าห์เก็บมา
ถูก
อะไรอย่างงี้
เออ ถูก แบบ เฮ้ย อา มันก็จะแบบ เฮ้ย ไม่ ไม่ได้กันไว้ ถูกไหม แต่อันนี้เรากันไว้เลยเพื่อทำบุญ
ค่ะ
เวลาแบบเพื่อนมาชวนไปทำบุญ ซอง ใส่ซองผ้าป่า อะ เอาเงินจากส่วนที่ สี่ ใส่ได้ ปีนี้เรามีบัดเจต
อืม
เราก็ตั้งเป็นคล้าย ๆ กับบริษัทไง นี่คือบริษัทของตัวเอง เราก็มีเป็นบัดเจตข้อที่ สี่ ไว้ว่า เฮ้ย ปีนี้เราจะทำบุญ X บาท
อา จะเอาไปใช้ทำบุญอะไรบ้าง
ใช่ อืม เราก็เอาในส่วนที่เป็นอยู่ในส่วนที่ สี่ เอาไปทำบุญเพิ่มเติมได้ รู้ไหมว่าทั้งหมดมาจากใคร
มาจากใครคะ?
พระพุทธเจ้า
โอ้โฮ ไม่เคยรู้เลย
เพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าสิ่งที่พี่รู้เนี่ย พี่ก็ไม่ได้เคยอ่านพระไตรปิฎกนะ แต่ทีเนี้ยตอนพี่จะบวช เอ๊ย ตอนที่บวช ตอนพี่บวช
อ๋อ
เกิดตอนที่พี่บวชเลย
อืม
พระ อ่า ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า ต้องให้พระเดียเทศน์ด้วยนะ ตอนเพราะพี่บวชเข้าพรรษา
อ๋อพระเดียต้องเทศน์
พระ พระเดียต้องเทศน์ตอนเข้าพรรษา หนึ่ง หนึ่ง ครั้ง
อืม เป็นโจทย์
อา ซึ่ง
<chuckles>
ใช่ พี่ก็แบบ เป็นคนที่แปลกประหลาดอยู่แล้ว
จะเทศน์ยังไง <chuckles>
เออ เป็นคนที่แบบชอบคิดอะไรที่มันแปลก ๆ อา ก็เลยมองว่า เฮ้ย พระโดยส่วนใหญ่ก็เทศน์เกี่ยวกับการกตัญญู การต่างๆไปแล้ว รักพ่อแม่นั่นนี่นู่นอ่าทำบุญ
ใช่ ทำความดี อืม
อ่า ถูก พี่ก็แบบ พี่อยากเทศน์ เพราะพี่ทำงานด้านการเงินด้วย
อ่า
พี่ก็เลยอยากเทศน์เรื่องการเงิน
อืม
เฮ้ย มันน่าจะไม่มี มันน่าจะยังไม่เจอที่มีพระเทศน์เรื่องการเงิน
ไม่น่าจะมีนะพี่
อ่ะ พี่ก็เลย เสิร์ชเลยว่ามีคำสอนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่พระพุทธเจ้าสอนไหม
อืม
อยู่ในหมวดหมวดหนึ่งที่ชื่อว่าโภคาวิภาคสี่
ไม่เคยได้ยินเลยเกี่ยวกับอะไรพี่
โภ อา
โภคาก็น่าจะเป็นเอาไว้ใช้อะไรเหรอเกี่ยวกับการใช้
พกเนี่ย อ่ะโภคาวิภาคสี่เนี่ยก็คือแบ่งเงิน การแบ่งเงินเป็นสี่ส่วนนี่แหละ เมื่อกี้เลย
อ๋อ
เมื่อกี้คือหลักธรรมของธรรมะเรียบร้อยแล้ว พี่ก็เลยแบบ โห
มีแบบนี้ด้วย
พระพุทธเจ้าฉลาด เออ พระพุทธเจ้าฉลาดมาก แบบ ซึ่งแบ่ง เพราะว่าท่านเรียกว่าท่านตรัสรู้มาตั้งแต่แบบ โอ้โห สองพัน กว่าปีที่แล้ว
นานมากใช่ค่ะ
แล้วก็ยังเรื่องนี้ก็ยังใช้ได้จริงอยู่ แล้วพี่ก็เห็นด้วย
ใช่
แล้วพี่ก็ยังพยายาม พี่พยายามจะแบบ เฮ้ย แต่เป็นข้อที่ห้า เชื่อไหม มันอยู่ในสี่ข้อนี้หมดเลย
คือแบบครบแล้วเรียบร้อยอืม
ถูก เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเห็นด้วยว่าคนที่จะรวย หาเงินเก่งแล้ว มาแบ่งเงินเป็นสี่ส่วนด้วย
อืม
อ่ะ ทีนี้มาเจาะลึกกันว่าในสี่ส่วนเนี้ยควรแบ่งส่วนละเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ที่พี่มาคุยกับน้องอุ้ยอ่ะ พอดีพี่ก็ไปสอนนักศึกษามา
อ๋อ
อ่ะ ก็เรื่องนี้เลย แล้วก็เห็นด้วย แต่ว่าเลขตัวเลขนี้จริงๆมัน มันโอเค สมมติเงินเดือน หมื่นห้าพัน
ค่ะ
นักศึกษาก็บอกว่า เออ โอเค เฮ้ย หมื่นห้าพัน เนี่ย ใช้เดือนนึงสัก แปดพัน
อืม
อ่ะ ไม่ได้ อ่ะ แปดพัน ก็คือเวลาเกือบสามร้อย วันละสาม เกือบสาม เก้าพัน ก็ได้ วันละเกือบสาม วันละสามร้อยละ ถูกไหม แล้วก็ใช้แบบประหยัดประหยัด อืม เพราะเรายัง หมื่นห้าพัน อยู่ นอกจากไปเพิ่มข้อแรกก็คือ
เพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้ แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ ค่าเดินทางทุกอย่างรวมอยู่แล้ว แปลว่าเราใช้เงินประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในตอนเริ่มต้นมันจะ
ก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ เรา เราตัว ตัวเลขมันจะเริ่ม เริ่มแบบ จริงๆแล้วที่อยากจะบอกว่าการเพิ่มรายได้กับรายจ่าย จริงๆแล้วมันจะไปคู่กันเสมอนะ
อืม
มันไม่ค่อยแบบว่าเงินเดือน สองแสน เงินเดือน สามแสน รายจ่ายจะเหลือ แปดพัน เท่าเดิม ไม่เคย ยังไม่เคยเห็นแบบนั้น
มันก็น่าจะแบบไปด้วยกัน
อืม เออ มันก็ต้องวิ่งไปคู่ๆกันนะ เงินเดือนสูง รายจ่ายก็ ก็สูง
อืม
อืม แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่ารายจ่ายในตอนแรกเนี่ย อ่ะ เก็บไว้ใช้เนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ออม อ่ะ ออมสักเท่าไหร่ อันนี้นักศึกษาก็บอกมาเลย นักศึกษาก็แบบ เฮ้ย ประมาณนี้ พี่ก็เลยบอก อ่ะ โอเค สิ่งที่น้องตอบเนี่ย เก็บไปใช้ด้วย เก็บไปเริ่มไปออมเลย
ค่ะ
นักศึกษาก็บอกว่า เฮ้ย ออมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แปลว่าตัวเลขเนี่ยมัน มันโอเค อืม
อ่า
อ่า เก็บไว้ออม ลงทุนต่างๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม
อ่า ตอนนี้ไป ห้าสิบ บวก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ แล้วนะ
เหลืออีกสามสิบ
อ่า อีก สามสิบ การศึกษา ตรงเนี้ยมันยืดหยุ่นได้ ถ้าเกิดแบบ เฮ้ย เรายังแบบเด็กๆอยู่ เราอยากจะเรียนต่อในอนาคต ก็เก็บไป ยี่สิบ ทำบุญ สิบ
อืม
ทำบุญ สิบ นี่ก็เยอะแล้วนะ เพราะว่าเงินเดือน หมื่นห้า
ใช่ค่ะ
เงินเดือน หมื่นห้าพัน ลองคิดดูว่าทำบุญ สิบ ก็คือพันห้า
ทำบุญ พันห้าอืม
อ่ะ ปีนึงก็ แสนแปด แล้วนะ
โอ้ก็เยอะแล้วนะคะ
เอ้ย หมื่น หมื่นแปด หมื่นแปด สิบ เดือนคือหมื่นแปด
อืม
หมื่นแปด เยอะแล้วนะ ลองคิดดูดิ ลองบอกว่า เฮ้ย เดือนนี้เราทำ อ่ะ ปีนี้เราทำบุญไป หมื่นแปดพันร้อย โอ้โห มากกว่าเงินเดือนเรา หนึ่งเดือนอีก
อืม
อืม ประมาณนี้ ยิ่งถ้าเกิดเงินเดือนสูงๆ ก็แบบ โอ้โห ก็เพิ่มเติมเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้แหละ ถามว่าทุกคนไม่ต้องเป็นเรทนี้ก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เป็นก็คือลงทุน
อืม
ลงทุนเนี่ยอยากให้ล็อกไว้เลย ตีกรอบเลย ยี่สิบ เนี่ย ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน มา ออมก่อนเลย สามพัน
อ่า
และถ้าอยากจะรวยนะ สิ่งแรกเลยคือเงินออก ออม อืม เงินเดือนออก หักเลย หักเข้า เริ่มง่ายๆตอนเริ่มต้น
จะวิ่งเลย
อืม พี่บอกเลยว่าเริ่มง่ายๆเลยคือ เอาเข้าออมทรัพย์ก่อน ออมให้เป็นก่อน
อ่าฮะ
ยังไม่ต้องไปลงทุนอะไรทั้งสิ้นอ่ะ เอาเข้า saving เข้า saving หรือฝากประจำก็ได้ แล้วแต่ ซื้อฉลากออมสินก็ได้
อืม
ถึงแม้พี่จะอยู่ด้านหุ้น
ก็ดีค่ะ
พี่ก็ไม่ได้เชียร์ว่า เฮ้ย ตอนเริ่มต้นจะต้องมาลงทุนในหุ้น เอาเข้าก่อน อ่ะ สามพัน สามพัน พี่เชื่อว่าปีหนึ่งก็ดีใจนะ โห เปิดมาสามหมื่นหก
ก็แบบโอ้ได้เยอะนะ
อ่า สามหมื่นหกแล้วต่อปี อือหือ แล้วถ้าเกิดอยากลงทุน ก็ติดตามรายการเราก็ได้นะครับ มีทั้งสามรายการ
ใช่
แล้วก็ถ้าอยากเรียนก็ไป take course ก็เอาใช้เงินไอ้ตัวที่เราแบ่งไว้เนี่ยไป take course เรียน แล้วก็ค่อยเอาเงินลงทุนที่เราเก็บไว้เอามาลงทุน
อืม
เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น เฮ้ย โอเค ค่อนข้างครบ เวลาเพื่อนจะชวนไปมูที่ไหน อาก็มีเงินที่เราเก็บไว้
ใช่ อืม
ทำบุญ เราก็เอาไปมูได้
เอาไว้ทำบุญ
ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ย พี่เพิ่งจะกลับมาจากเชียงใหม่ ไปตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืนมา
ค่ะ ตักบาตรเที่ยงคืนเหรอคะ
ใช่ เป็นพิธีที่เป็นเป่งปุด
อืม
เขาเรียกว่าเป่งปุด วันเป่งปุด
อามันเป็นยังไงคะพี่แบบทำบุญ
เป็นอยู่ ก็คือ ก็คือเขาจะนำองค์พระ พระ เอ่อ พระอุปคุตออกมาจากวัด จากวัดอุปคุตเลย อยู่ที่เชียงใหม่เลย อือฮึ
ค่ะ
อา แล้วก็พาไปตามถนน แล้วก็ให้เราแบบ เฮ้ย ใส่บาตร อา ใส่ปัจจัยได้ ใส่บาตร ใส่ของทำบุญได้
อืม
พระมีเป็นร้อย พระสงฆ์อะมีเป็นร้อย
ค่ะ
อืม คน โอ้โฮ เป็น พี่ว่าหลายพันเลย อืม ประมาณนี้ เป็นตอนเที่ยงคืน อืม ปีนี้จะมีประมาณ
อืม
สอง ครั้งได้
ค่ะ
ครับ นี่แหละก็ ก็ไปทำบุญได้ พี่ก็สายหนึ่งที่แบบการทำบุญอะ พี่ไม่เรียกว่าเป็นการแบ่งปัน อา เป็นการแบบให้ ให้พระสงฆ์สืบต่อศาสนา อือฮึ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบ เฮ้ย แบ่งเงินเรียบร้อยแล้ว มีเรื่องออมแล้วว่าเราต้องออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเราก็ใช้ไปที่เราเหลือ เราต้อง ยังไงสุดท้ายแล้ว
อืม
พี่แนะนำเลยว่า ยังไงต้อง ทุกคนต้องมีเงินออมนะ น้องอุ้ยเก็บไหม น้องอุ้ยมีสัดส่วนเมื่อกี้ไหม แต่พี่บอกมีไหม?
ก็น่าจะออมประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้น
โอ้โฮ สุดยอด อา เก่งมากเลย ไม่หรอก เพราะว่าน้องอุ้ย หนึ่ง คือแบบเครื่องสำอางก็ไม่ค่อยซื้อ
<chuckles>
เนี่ยทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพพิเศษนะครับ นี่ เดี๋ยว ๆ ๆ
อะไรอะไรอย่าอย่าอย่านี่คือเป็นภาพอะไรพี่โคดอัพหรือเปล่า
หน้าสด คุณอุ้ย น้องอุ้ยเขาจะ เขาจะเรียกว่า หน้า หน้าสด ๆ ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ค่อยแต่งหน้า อือฮึ แต่ทาครีมไหม ทาครีม
ทาค่ะทาอาจจะหมดไปกับตรงนั้นมากกว่า
อาดูดูปาก <chuckles> ดูปากหน่อย ปากก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทานะ ปากไม่ทา อะไรอย่างเงี้ย อา งั้นก็น่าจะเหลืออยู่เยอะอยู่
ไม่ค่อยได้ทาพี่คือกลัวกินลิปเข้าไป
อืม อ๋อ อา ลิปมันมีนี่ไหม ออร์แกนิกมีไหม?
อืมยังไม่ค่อยคือมีแต่ว่ามันก็ยังน้อยมากคือแบบในความรู้สึกคือสีมันก็ไม่น่าจะกินเข้าไปให้เยอะๆอะไรแบบเนี้ยก็คืออาจจะแบบเป็นบางครั้ง
อืม อืม ๆ ๆ นั่นแหละครับ ก็เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา เราไปใช้เยอะขนาดไหนเนาะ เราต้องออกแบบกิเลสของตัวเอง น้องอุ้ยช็อปปิงบ่อยไหม?
ก็ทุกอาทิตย์นะคะก็แบบคือจะเราก็จะแบบเออมีซื้อที่เราอยากได้แต่ว่าเราก็จะชอบใช้พวกโปรโมชันในบัตรเครดิตอันเนี้ยคุ้มมากเลยใช้ point มันแบบ
อืม
ดีแล้วก็ถ้าช้อปปิ้งออนไลน์ก็คือแบบวันที่มันเป็นลดพิเศษอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ โอเค อ่ะก็แปลว่าเห็นไหมพวกนี้ก็แบบมีเรื่องการใช้เงินเราต้องฉลาดใช้เงินเนาะใช้โปรโมชั่นต่างๆอ่ะประมาณนี้อันนี้แหละคือและ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด เราเก็บแล้วอ่ะเราหาเราหาเพิ่มแล้วเก็บแล้ว ส่วนต่อไปอ่ะ ถ้าอยากจะรวยต้องมีอยู่ข้อสุดท้ายเลยคือ passive income
คืออะไรคะ อา
passive แปลว่าอะไร passive แปลว่า เป็นรายได้ที่เราไม่ต้องทำงานแต่ได้ตังค์จากส่วนนั้นมา
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างอ่ะนี่ไง YouTube ที่เราทำแต่ YouTube ช่อง ideatrade ทุกทุกทุกรายการเราไม่ได้รับเงินจาก YouTube เลยเราทำแบบแบ่งปันให้ฟรีๆไม่รับค่าโฆษณาจาก
อา
YouTube แต่แต่ถ้าเกิดมีโฆษณาอื่นเข้ามาเราก็รับนะ
ใช่ค่ะถ้ามีสปอนก็โอเคเลยค่ะ
โอเคแต่ทีเนี้ยเพราะเราบอกว่าการเงินมันก็ยากแล้วถ้าเกิดมีมีโฆษณาคั่นอีกมันก็จะแบบลำบากเข้าไปอีกความยากไปอีกอ่ะ หรืออ่ะอันแต่อันนี้คือแบบที่ทำทำเพื่อนพี่ก็เห็นหลายๆคนทำกัน
ใช่
ช่องหลายหลายๆช่องเขาก็มีรายได้ที่เป็นคอนเทนต์ต่างๆอ่ะ พี่เคยอยากทำช่องคอนเทนต์เที่ยวแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อย
เหนื่อยในการถ่ายทำ
ใช่แบบต้องทำไปพูดไปเล่าต้องแบบโอ้ศึกษาเยอะพี่แบบโอ้ทำไม่ได้
ต้องเดินด้วยอืม
ใช่อ่ะอันคือเรื่องหนึ่งแหละต่อมา อ่าทำห้องให้เช่าก็ได้ ไปซื้อคอนโดปล่อยเช่าได้แต่
ค่ะ
อาจจะมีความเสี่ยงต้องศึกษาก่อนเพราะว่าบางครั้งเฮ้ย
ว่าแบบจะอยู่ดี
คอนโดเพราะจริงๆอ่ะคอนโดเวลาผ่อนอะมันมันประมาณว่าล้านละเจ็ดพันสูตรคิดง่ายๆล้านละเจ็ดพัน
อืม
แปลว่าถ้าเกิดคอนโดราคาสองล้านห้าเราควรต้องปล่อยสัก อ่าหมื่นกว่าบาทอ่าหมื่นเจ็ดหมื่นห้าเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ให้มันพอกับค่าเช่าไอ้ค่าเช่าให้พอกับค่าผ่อนคอนโด
ค่ะ
และถ้าเกิดเราหาลูกค้าได้เรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะได้คอนโดฟรี
อืม อันนี้งั้นถามพี่เดียถามพี่เดียนิดนึงคือแบบ
นึกออกไหม
กว่าเราจะได้คอนโดฟรีมาเนี่ยมันใช้เวลาแบบ อ่าสมมติอาจจะผ่านไปเป็นสิบปีสิบห้าปีแบบนั้นก็ยังคุ้มอยู่หรือเปล่า
จริงๆแล้วกว่าจะได้คอนโดฟรีจริงๆอ่ะก็คือต้องใช้คำว่าสามสิบปี
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่อนตามขั้นต่ำสุดเมื่อกี้คือล้านละเจ็ดพันเนี่ยก็คือประมาณสามสิบปี
เป็น
อือฮึ
ค่ะ
และจริงๆแล้วอ่ะมันจะอยู่ได้ยาวไง สมมุติเราซื้อตอนสามสิบแล้วเรากู้ซื้อตอนนี้อ่ะแล้วเราผ่อนหมดตอนหกสิบสมมุตินะคิดเลขง่ายๆเราผ่อนหมดตอนหกสิบปึ้ง
ค่ะ
อ่ะ ปรากฏว่า หลังจากหกสิบนั่นแหละมันจะคือ passive แล้วเราก็หาลูกค้าเพิ่มเราอาจจะมาให้เดือนละ แปดพัน เจ็ดพัน อย่างเงี้ยแล้วแต่
อืม
อืม ประมาณนั้นได้ แต่เราต้องเลือกลูกค้าดีๆเลือก เอ่อ
เลือกคนเช่า
เลือกคนเช่าด้วยอ่าเอเจนต์หา partner ในการปล่อยเช่าอ่าคอนโดบ้านเช่าจริงๆบ้านเช่าพี่ว่าก็ทำกันเยอะ
ค่ะ
บ้านเช่าที่แบบว่า ซื้อในหมู่บ้านก็ได้ อ่าแล้วก็ปล่อยแบบให้คนงานเช่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆไปดูเดือนไปดูสินทรัพย์เรา อืม นะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะ
แล้วถ้าคนเขาบอกว่า
พี่อยากจะบอกว่าสูตรลับ
แบบ
ว่า
ค่ะ
ว่าอะไรคะ บอกว่าอะไรนะคะ
อ๋อบอกว่าแบบเออแบบว่าถ้ายังไม่ได้แบบอยากจะซื้อคอนโดแล้วมันมี passive income ที่ทำได้ง่ายกว่านั้นไหมคะ
เขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
อ่า เขียนหนังสือลง ลงแอป ทุกวันนี้ก็มีเขียนหนังสือที่ลงแอปต่างๆ เขียนนิยาย
อ๋อ
อ่า แต่ก่อนจะเป็นเว็บเด็กดี เดี๋ยวนี้มันอยู่ในแอปแล้ว อืม
ใช่เดี๋ยวนี้อยู่ในมีหลายแอปเลย
อ่า ใช่ อ่า เรียกว่านิยาย อ่า สายฟิกอะ ก็ ก็คนก็ผู้หญิงก็ชอบ ไม่รู้น้องอุ้ยอ่านไหมสายฟิก นิยาย figure ฟิก
มัน
เขาเรียก figure ไหม
ไม่ไม่
อืม
ใช่ค่ะใช่มันก็จะมีนินิยายแบบหลายแบบนิยายวายนิยายอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ ก็มี อันนี้ก็คือมีคนเขียน อือฮึ
อืม
ถ้าไม่เขียนนิยาย เขียนความรู้ที่ตัวเองทำก็ได้ อืม ถ้าเป็นประโยชน์ก็มีคนซื้อ อันนี้ก็ก็ทำเพิ่มได้ก็เป็น
อืม
passive อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ passive มีอะไรอีก เอ่อ
อืม
แล้วทำ Amway อ่ะ Amway จริงๆก็ถือว่าเป็น passive อ่ะ เพราะว่าแต่เราต้องขยันก่อน
อืม
เราต้องขยันในช่วงแรก หาลูกค้าเรื่อยๆ
ค่ะลูกค้า
อ่ะ ถ้าเกิดเรามีลูกค้าในมือแล้ว ต่อไปลูกค้ากินลูกค้าใช้ของเรา อ่ะ อันนั้นถือว่าเป็น passive ในอนาคตแล้ว
อืม
ขายประกันก็ได้
อาใช่ค่ะ
อ่า เพราะว่าพี่บอกเลยว่าคนทุกคนต้องควรมีประกัน อือฮึ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ทุกคนต้องควรมีประกัน ขายประกันได้ แล้ว
อืม
เมื่อผ่านไปหลายๆปี เพื่อนจ่ายเบี้ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย
อาใช่ค่ะ
อ่า ต่อมา มาทำ ไอ บี เอ ก็ได้ มาทำด้านการลงทุนเนี่ย เรียกว่า
อืม
ไอ บี เอ อ่า สมมติ เฮ้ย เรามีแฟนคลับ เรามีความรู้ด้านการลงทุน อ่า แล้วเรามีลูกค้า
มีผู้ติดตาม
เรามี มี มีผู้ติดตาม อ่า แล้วเราก็ให้ เรามาดีลกับโบรกเกอร์ อ่า ไม่ว่าจะเป็น Trinity เป็นหลายๆที่ อ่ะ ก็อาจจะมาดีลที่ Trinity ได้ ติดต่อช่องพี่ได้เลย อ่ะ เฮ้ย อยากเป็น ไอ บี เอ เขาเรียกว่าเป็น ไอ บี เอ
ย่อมาจากอะไรคะ
เอ่อ Independent Broker Agent อะไรประมาณเนี้ย อืม
อ๋อก็เหมือนกับเป็นคนแนะนำผู้แนะนำ
ก็คือเป็น ถูก ถูก ใช่ เขา ก็คือเป็น เขาใช้คำว่าประมาณว่า เป็นคนแนะนำลูกค้า อืม
อืม
อ่า ประมาณนี้ ก็คือก็ตาม ตามนั้นเลยก็แบบ อ่ะ แนะนำลูกค้า refer มาให้โบรกเกอร์ แล้ว ก็อาจจะต้องแบบเฮ้ยหาลูกค้าหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องทำด้านการเอกสารไม่ต้องทำด้านการลงทุนไม่ต้องทำอะไรเลยหาลูกค้าอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราไปดีลกับ partner อ่ะมาดีลกับพี่เฮ้ยเรามีระบบทุกอย่างที่ดีลูกค้าซื้อขายตามเราซื้อขายตามโบรกเกอร์
ค่ะ
ไอ บี เอ ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเรื่อยๆ
อืม
ตลอดชีวิต
ค่ะ
อ่าโดยที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ถ้าอยากได้รายได้เพิ่มก็หาลูกค้าเพิ่มอืมถ้าอยากได้รายได้เพิ่มก็อาจจะแบบเฮ้ยมีการแบบให้ consult ลูกค้าให้ลงทุนตัวไหนอะไรยังไงแนะนำเพิ่มเราก็จะมีรายได้เพิ่ม
อ่า
ประมาณนี้
ก็มีมีหลายวิธีมาก
ใช่ซึ่งมีอีกมีอีกเยอะมีอีกเยอะอืมเอ่อถ้าเกิดใครชอบเขียนใครชอบเขียนโปรแกรมก็ทำแอปพลิทำแอปพลิเคชันรับจองร้านต่างๆก็ได้ทุกน้องอุ้ยเคยแบบร้านไฟไดเคยเห็นไหม
อ่า เคยเห็นค่ะไฟไดนี่
ที่แบบจองยากๆสมมติร้านสอนอย่างเงี้ยอ่าสอนอาหารใต้อย่างเงี้ยที่เป็นติดมิชลินสามดาว
ก็ต้องจองนะ <chuckles>
ต้องจองคิวยากๆเราอาจจะแบบไปหาร้านที่ไม่ยังไม่ต้องดังก็ได้แต่จองยาก
อืม อืม
ๆแล้วก็ใครอยากมาทานร้านนี้โหลดแอปเราแล้วเราคิดค่าหัวคิวสักครั้งละร้อยครั้งละห้าสิบบาทอืม
อืม
ให้มันง่ายๆนึกออกไหม
ค่ะ
อ่าประมาณนั้นเห็นไหมมีเครื่องมือเยอะเลย
ใช่
จริงๆแล้วในแอปพลิเคชันอ่ะก็ถือเป็น passive นะอย่างเช่นแอป Good Note อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่ะเป็นตัวอย่างเราต้อง subscription เขาเป็นรายปีอืมเขียนครั้งเดียวหรืออาจจะมีพัฒนาปีละครั้งหรืออ่ะแต่จริงๆ
อืม
Good Note ทุกวันนี้ที่แบบเสียตังค์ก็แบบเฮ้ยคนเขาก็ใช้กันเยอะแหละอืม
ใช่ค่ะ
นี่แหละมันก็คือแบบ passive อย่างหนึ่งประมาณนี้นี่แหละคือช่องทางที่เฮ้ยทำยังไงให้เรารวยได้หรือไม่ค่อยมีใครสอนแต่ที่นี้สุดท้ายเลยท่าไม้ตายสุดท้ายถ้าอยากรวยต้องรวยด้วยถ้ารวยรวยรวยแล้วไวเลยนะแนะนำเลยว่าอสังหารวยแล้วไวสุด
จริงเหรอคะ
อืมแต่ก็เจ็บเร็วสุด
<chuckles> เจ็บเร็วสุด
เพราะว่าเพราะเพราะในอสังหามันมีหลายท่ามากเลย
อืม
อ่ะอย่างเช่นเป็นผู้เน้นเป็นนายหน้าได้เป็นเรียกว่า flipping ได้เอา flipping คือไปตกลงกับกับคนอยากขายไว้ก่อนแล้วเรามา renovate บ้านให้เขาทำสัญญากันแล้วเราถ้าเกิดขายได้เราได้ส่วนต่างที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยเขาเรียกว่าเป็น flipping อืมหรือทำอื่นๆอีกอย่างเช่นสังเกตดิ
ใช่ อืม
developer บ้านเราอ่ะรวยกันเยอะ Land and House รวยเร็วอย่างเช่นเอ่อ
ใช่ค่ะ
Origin อย่างเงี้ยอ่ะเพิ่งเกิดพี่โดพี่โหน่งเนี่ยเพิ่งพี่โด่งเพิ่งเกิดได้เรียกว่าอะไรเพิ่งทำแบรนด์ได้ไม่นานก็แป๊บเดียวก็ดังแล้วเห็นไหมรวยแล้วอืมเพราะฉะนั้นอสังหาเป็นธุรกิจหนึ่งที่รวยไว
ไม่นาน อืม
อ่า ประมาณนี้
ค่ะ
เห็นไหม แล้วก็เจ็บ เจ็บอาจจะเจ็บพอสมควร ถ้าเกิดแบบไม่ปังคล้ายๆ บริษัทบางบริษัทที่ชื่อ ที่อาจจะถูก list ในตลาดที่หายไปอย่างเงี้ย ก็มีอยู่เรื่อยๆ ที่ถูก delist ไปแล้วก็มีนะครับ
อืมโอเคค่ะ
อ่ะงั้นประมาณนี้ ได้ไอเดียเรื่อง เฮ้ย อยากจะรวยต้องทำยังไงเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ได้ไอเดียอะไรจากพี่เดียเยอะมากเลย
โอเคครับ อ่ะ งั้นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนถัดๆไป
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ